สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมารีวิวพรรณไม้ในโรงเรียน ชื่อว่า ต้นจามจุรีเรนซี ต้นจามจุรีมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า อัลบีเซีย ซามาน ชื่อสามัญเรียกว่าเรนซี มีชื่อเรียกอื่นเรียกว่า ก้ามกราม ก้ามปู ก้ามกุ้ง ฉำฉา ลัง สา สำสา ชื่อวงนะครับ ชื่อฟาเบซี
ประโยชน์และสรรพคุณของต้นไม้จามจุรีปลูกเป็นไม้ประดับทั่วไปในเขตร้อนเพื่อให้ร่มเงา ใบใช้ทำปุ๋ย และฝักใช้วัวเลี้ยง เลี้ยงควาย เนื้อไม้ใช้แกะสลักเป็นเครื่องเรือน ใบมีสรรพคุณเป็นยาพื้นบ้านช่วยแก้ปวดแสบปวดร้อน
การกระจายพันธุ์ของต้นจามจุรีพบได้ในเขตร้อนของทวีปอเมริกาใต้ ในป่าเขตร้อนของทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้พบได้ประปรายในที่โล่งแจ้ง
ลักษณะต้นจามจุรี ลักษณะต้นจามจุรี ดอกออกตามซอกใบใกล้ปลายกิ่ง หรือบริเวณยอดดอกช่อออกแบบเชิงกัน มีดอกย่อยจำนวนดอกออกใกล้ปลายกิ่ง หรือบริเวณยอดออกเมล็ด มีรูปทรงแบนรีและโค้งออกทั้งสองด้าน เมล็ดมีสีน้ำตาลปนผิวมัน ผลมีลักษณะฟักแบน รูปยาว ขอบขนานตรง หรือโค้งงอเล็กน้อย ผิวเกลี้ยงและคอดเล็กน้อย ในระหว่างเมล็ด ใบประกอบเป็นขนนกสองชั้น ปลายคู่เรียงตรง ข้ามแยกแขนงตรง ข้ามเป็นคู่เพื่อน เพื่อนสามารถไปสแกน QR Code เพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับต้นจามจุรีเพิ่มเติมได้นะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ